นี่กันนะคะนี่สีไฮไลท์แรงมาก อันนี้เราก็จะมาโกกกันเดี๋ยวก็จะซอยแบบตกแต่งให้หน่อย อันนี้มันทรง
เอาอันเนี้ยโซอันนั้นให้มันสั้นๆมัน
เอาทุยทุยหน่อยไม่ใช่สั้นเอาทุยทุยหน่อยเพราะว่านี่มัน
เอาก็เอาหน้ากระทุ่มกระทุ่มมาสวย
แบนแต้ม ดอกกระทุ่มนี่ไม่ใช่ นี่ดอกอะไรคะ ดอกบัว
ดอกชัน
โลกกระเดิดอะไรก็ไม่ได้
<laughs> ดอกอะไรไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะซอยให้นินจะมาโกกกันแต้มงอกก่อนนะคะ
เออแต้มไปเยอะ
แต้มเยอะ
เออมันดีๆนะ เดี๋ยวฉันไปไกล
โกกผมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนี่กัน รุ่นนี้ต้องเอาดำสนิทพิชิตรังแค <laughs> เบอร์ลิน่าเท่านั้นที่เอาอยู่ค่ะยี่ห้ออื่นเอาไม่อยู่อ่ะดำไปต่อเอง
เบา ไม่น่าฉันอายขนาดฉันไปอย่างนี้
โอ้ย เธอต้องอายนี่อายอย่างอื่นมากกว่ามั้ง นี่ตัดมานี่ก็น่าจะไปไหนไม่ได้มากกว่า เข้าทรงเข้าสึงเลย เนี่ยเห็นป่ะสวยละนี่เราก็ซอยข้างบนใช่ไหม
ที่ชอบไอ้เนี่ยตัดส่งกระทุ่มมาสวยดิ
อืมเนี่ยก็ข้างบนเดี๋ยวซอยตรงกระทุ่มไงข้างบนเราก็จะซอยทุยไง
เออสีถุยอะสวย
ถ้าเกิดว่าเนี่ยก็คือไล่อย่างนี้แต่ว่าเอาไว้จอนได้
เออ
ถ้าเกิดว่าจะไปไถตอนเลยอะไถขาวเลยเราไว้จอนก็ตลกกันสิคะ
เออเออถ้าทำอะไรก็ทำไปเถอะ
เออนี่แหละ เนี่ยเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนไงว่าสาเหตุมันเป็นอย่างนี้
อืม เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซอยไอ้นั่นได้ ถ้ากรรไกรอ่ะ แต่ไว้จอนได้ อันนี้ถ้าเราไม่เปิดหมดก็คือทำเหมือนกรรไกรเนี่ย
ไม่ได้ว่าอะไรฉันไม่เข้าใจ
ต้องคุยกันก่อน
อี
หรอกตัดผม
เออ
อี
ตัด
ไม่ต้อง
พูดตุ้นเนี่ยมันแต่งรูปมันเมื่อไหร่วะ
สั้นเนี้ย
อย่าเพิ่งคุยสิ ทำผมก่อน
มันที่อินโดเล็บบอกว่ายี่แปดเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันลงไปในนี้ไง
ฮะ
ไม่รู้กลับไปเคลียร์กันที่บ้านมั้งเรื่องงานเนี่ย เอาผมหล่น
อย่าเพิ่งพูดอย่าเย็นหน้าวะเอ๊ะ
อันนี้ให้สวยเลยมั้ยนี่ ไม่ใช่ไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ว่ามันลงไปในนี้ไง
อืม
มันลงเสียงแกด้วยแกคุยอะไรกันหมดรู้หมด
อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวก่อน
เนี่ยเออมันต้องอย่างนี้สิ
เออสบายดี
อย่างนี้ยังไงก็ช่างเถอะ
อ่ะจบจบไม่ต้องคุย
เออมันคุยไม่ได้แล้ว
จบข่าว
เขาจะลงคลิปคลิป
เข้าไอ้นี่เขาหมดไม่ได้เรื่องหรอก
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันต้องเปิดอย่างนี้สวยใช่ไหมเออหน้าดูดีเลย
ไม่รู้เออไม่รู้เออเออเดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้แบบว่า นี่จอนเขาจะเปิดก็คือจะเปิดก็กึกกึกกักกักจอยวันเนี้ย
หูฉันเอาไว้นะ
เหมือนเหมือนเพลงที่กึกกึกกึกกักกักใช่ไหม
งึกงึกงักงัก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลง เนี่ยเขาเรียกทรงดอกกระทุ่มสมัยก่อนนะแย่อะไรเนี่ยยายป้อยเนี่ย
เออ เออ
สวยนะสมัยก่อนเนี่ยซอยกันเนอะ
เออ
คุย
ฉันชอบส่งดอกกระทุ่มมาให้มันโหนกโหนกหัวให้ทุยทุยอ่ะ
เอออืมอืมใช่ใช่สมัยก่อนนะ
อืม
สวยมาก ดูหนังก็ทรงดอกกระทุ่มหมดนะ
อืม
โอเค
งามเมื่อเช้าตื่นหกโมงชิบหายเปิดเปิด
เอาอีกแล้วพูดอีกแล้ว
นอนแอร์เย็นสบายช่ำ
นอนรุ่นนี้จะจะใช้เวลาก็อีกไม่นาน
ใช้เวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวก็จะไป
สวยนะคะ เห็นไหมสวยแล้วแค่นี้
เออเลิกพูดตัดผมแบบ
เออหยุดเลยค่ะ
หยุดหยุด
เออเออ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะคะ
เออ
ให้ช่างคุยคนเดียวค่ะ
เลย
ผมก็ไม่มีเท่าไหร่แล้วเพราะว่าคนโดนกำจัดมาเยอะไปแล้วเนี่ยผมเนี่ยแทบจะไม่เหลือเท่าไหร่เลย เออสวยได้ไหมพอเราถ่ายข้างล่างเนี่ย
คุยเลยเห็นไหมตอนนั้นโหนกๆแล้ว
เออแค่นี้ไม่ได้ยากอะไรเลย สวยแล้วแค่แค่เราถ่ายข้างล่างเหมือนเหมือนซอยอะ เราไม่ได้ถ่ายขาว เมื่อกี้มันขึ้นที่กันเลยลาดป้า ลาดลาดไปหมด
พูดดียินนาเอ็ดเอา
ไม่ใช่มันลงมาเลยนี้เธอไม่อายเขาเลย <laughs> เห็นป่ะหน้าสวยเลยเมื่อกี้มาแบบว่าไม่ไม่ไอ้นี่เลยนี่ดูดีเลยเห็นป่ะมันทรงผมก็ทำให้หน้าเราดูดีได้นะ เห็นป่ะสวยเลยป่ะโอ้โหเมื่อกี้อย่างกับไอ้นี่เลยนี่อย่างกับสาวสองพันรุ่นสองพัน <laughs> สวยปิ๊งเลยมาเนี่ยสวยสวยเลยมั้ยคะ
แต่ก็ไอ้
เห็นป่ะสวยแล้วนี่ดูข้างหลังนะคะด้านหลังนะคะนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกค้าห้ามนั่งเบี้ยวนะคะพอเบี้ยวแล้วผมมันก็จะเบี้ยวตามนะคะ
อืม
เออเรื่องจริงนะ บางคนเราตัดผมมาข้างหน้าพอก้มปุ๊บ หมดเลยครับ พอเงยมาหมดเลยครับสั้น
มุ่นให้ฉัน
นั่งยืนให้คอตรงนั่งให้คอตรงสิ
คอก็เอียงปะวะไอ้ก็เป็นคนคอเอียงปะเนี่ยใช่ไหม
อย่าเอียงทำไมแล้วคออ่ะ
ก็ตรงอยู่เนี่ย
ตรงแล้วก็คนคอเอียง
อืม
คอเป็นเอียง เออคอเป็นงี้ไปจับคอคอเคสที่แสดงว่ากินนมข้างเดียวกินนมข้างเดียว เนี่ยสมัยก่อนน่ะลูกก็เป็นให้แบกไอ้นี่เขาเรียกอะไรแบกหัวปีโอ้
อืม
เออก็ให้แบกโอปีแมว
นี่สงสัยไม่ได้แบกนะเนี่ยหัวคอเอียง
ก็ยังเลี้ยง
เออ
น้องตั้งแต่เล็กแต่น้อย
เออนอนไม่ใช่บางทีป้ากินนมข้างเดียวก็ทำให้หน้าเบี้ยวไม่เห็น
ได้
คนหน้าเบี้ยวกันเยอะนะป้านะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสวยเสร็จเรียบร้อย
กดไลค์กดแชร์ค่ะไป
เห็นไหมคะสวย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เดี๋ยวไดเป่าแห้งนะค่ะสวยไปตุดไทยกันนะคะเดี๋ยวมาไดกันนะทำให้คุณป้าสวยอันนี้เขาจะอาจจะไป ไปเต้นหน้านาคหรือเปล่าเราก็ไม่รู้คนนี้ใช่ไหม
ไม่เป็น
ไปเต้นหน้านาคก่อน
ไม่เป็น ไม่เป็นเลยอ่ะ
เห็นว่าคุยสวยแล้วมั้ยไม่ก้อย สวยแล้วนะโอ้โห สวยกลับบ้านไม่ถูกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องซื้ออะไรไปทำบุญ
ไปหาข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวกินก่อนนะรุ่นนี้ เดี๋ยวเราก็น้ำมันไดกันนะคะ ยางแห้ง
ฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งโน้น
โอเค อันนี้เราก็หวีนะ หวีไปเลยค่ะเห็นว่าทุยดูสวยเนี้ยดีนะ เดี๋ยวแต้มหน่อย โอ้โหสวยพลังดีเลยเห็นไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้โหหัวทุยปิ้งเลย ดอกกระทุ่มค่ะ
มุ่นไปมุ่นมาเลยทุกใจจ้ะ
ถูกใจไหมคะ ถูกใจค่ะ